โยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะนิจิคนเดียวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับโอลิเวอร์เก้าดาว max เราได้ลองเล่นไปแล้วนะครับกับ PVP หมุนเวียน buff ธาตุไม้นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันกับน้องเมลิโอดัสนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่เก่านะครับถือว่าเก่าแล้วแหละนะครับหลายปีแล้วเนาะแต่ว่าด้วยความที่อดีตของน้องเนี่ยเคยเก่งมากๆนะครับเราเดี๋ยวมาลองดูว่าได้ buff ความแม่นยำ skill สูงขึ้นแล้วก็หลบทักษะง่ายขึ้นเนี่ยน้องจะกลับมา stun แม่นได้แล้วก็จะยืนได้เหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวดู skill น้องก่อนเนาะ skill หนึ่งเนี่ยยกเลิกอมตะ stun แล้วก็สร้างความเสียหายเนาะ skill นี้เนี่ยสามร้อยห้าสิบจุดครับค่อนข้างกว้างเลย skill buff skill ที่สองก็เพิ่มพลังชีวิตหลบทักษะแล้วก็เพิ่มการต้านทักษะอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบจุดตัวนี้เป็นตัวยืนใกล้นะครับตัวยืนยืนใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดนะครับแล้วก็วิ่งเร็วไม่ใช่ดิยืนใกล้หกสิบห้านะครับวิ่งค่อนวิ่งค่อนข้างเร็วเลยแล้วก็ในส่วนของ cooldown skill เนี่ยอยู่ที่ห้าวินะครับ skill หนึ่งเนี่ย cooldown ห้าวิก็จะเป็นตัวที่ stun รัวๆนั่นเองนะครับผมอ่ะเผื่อใครลืมหรือใครไม่เคยรู้จักนะครับตัวเมลิโอดัสมาก่อนครับเป็นตัวอดีต meta ที่แบบโคตรจะสุดบอกเลยตอนนั้นคือสุดมากจริงๆนะครับสำหรับตัวตัวนี้อ่ะมา แล้วก็ผมก็ใช้แบกทีมเนี่ยมาหลายมามาหลายปีนะนะครับผมแบกทีมมาหลายปีมากตัวนี้สำหรับตัวเมลิโอดัสแล้วพอเออไม่เก่งเนี่ยนะครับเราก็เลยถอดออกจากทีมไปเนาะเพิ่งถอดเพิ่งถอดออกประมาณสองปีหรือปีเดียวนี่แหละนะครับอ่ะ buff หน้าป้อมครับนี่แล้วก็วิ่งไปเลยอย่างรวดเร็วครับ พร้อมกับการ stun ง้างไป ชิปนี่นะครับ stun สามวิส่วน cooldown คือคือ cooldown สี่วิเนาะ ชึบแล้วก็ stun ใหม่นี่นะครับมันจะเป็นตัวที่ cooldown skill ได้เร็วมากนะครับอ่าอยากให้หลายๆคนเนี่ยที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือแบบใครที่ยังไม่รู้ก็ตามเนาะตัว ranger ที่มี skill cooldown สั้นๆเนี่ยนะครับค่อนข้างได้เปรียบนะครับเวลาเอาไปเล่นผมบอกเลย ตัวไหน cooldown สามวิ cooldown ห้าวิอย่างเงี้ย cooldown skill สั้นๆอย่างเงี้ยควรที่จะเอามาเล่นนะครับมันจะเป็นตัวละครที่ทำแบบทำ damage หรือว่าใส่ skill ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เร็วแล้วก็จะเคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นี่เห็นไหมพอสามวิปั๊บโอ้โหสามวิห้าวิเนี่ย skill มันจะเร็วมากนี่แล้วยิ่งบางตัวเนี่ยโกงๆด้วยอย่างมายากลอย่างเงี้ยตัวก็ตัวแบบโกงๆด้วยเนี่ยมีแบบแฝงนู่นแฝงนี้แฝงนั่นเนี่ยก็จะทำให้ทีมเราดูเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมมา ลองไปวิ่งเล่นใน PVP กันเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับ PVP อาจจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดหน่อยนะครับทุกคนเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือจิ้งหรีดมันร้องอยู่ข้างห้องนะครับเออผมก็หาตัวมันไม่เจอพยายามแล้ว <laughs> พยายามเรื่องจริงนะครับแต่เออมันก็มันมันก็ไม่อันนี้เนาะมันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนก็เลยจับมันไม่ได้นั่นเองนะครับมา PVP หมุนเวียนธาตุไม้นะครับมาเราพร้อมกันมากโอ้โห เจอแต่ทีมโหดๆทั้งนั้นครับช่วงนี้ช่วง เพิ่ง re-rank มานะครับเพิ่งรีมาเนี่ยเราจะก็จะเจอแต่ทีมโหดๆวันนี้เราไม่ดูอะไรมากครับเราแค่จะลองสังเกตน้องดัตดูว่าดัตเนี่ยยืนได้ไหมแล้วก็ stun เนี่ยขึ้นหัวบ้างไหม นะครับเราต้องมาลองดูกันโอ้โห เก้าดาว max อะไรขนาดนี้เนี่ย หืม บาร็อก อึบอึบ หืม อันนี้เราต้องใส่ตัวบินไว้เราเอ้ยไม่ใช่ดิต้องใส่ตัวกันบินมาสักตัวหนึ่งครับเพื่อป้องกันเดี๋ยวเอาเมกุมินออกแล้วกันตัวหนึ่ง นะครับฝั่งตรงข้ามธาตุไม้ไม่ค่อยมี เราจะใช้ตัวกันบินตัวหนึ่งเพื่อไปต่อกรเนาะ สกัดกั้น unit บินใครจะทำเหมือนผมก็ได้นะครับก็คือเวลาเราเจอตัวบินเนี่ยเราก็แค่กดเข้ามาเปลี่ยนทีมนะครับแบบรวดเร็วเนาะแล้วก็เวลาเจอทีมปกติเนี่ยเราก็กลับไปเปลี่ยนหรือว่าใครจะใช้เป็นแบบ ใส่ไว้สองทีมก็ได้แล้วเอาไว้สลับแบบรวดเร็วก็ดีเหมือนกันนะครับบางคนแบบมี มีการจัดทีมหลายๆทีมเอาไว้ใช้งานในหลายๆโหมดเนาะ อ่ะ ดูสิโอ้ยเป็นไง <laughs> สตโอ้เป็นไง stun โอ้โหเฮ้ยปรบมือว่ะ โดนเสา buff ด้วยดัต stun ได้แบบ skill มันควรไม่ยำ skill ของดัตชัดเจนครับว่า ดัตเนี่ยกลับมาแม่นยำมากๆนะครับ ดูดิ stun ของดัตทั้งนั้นเลยครับบอกเลย stun ของดัตเนี่ย พอมันอยู่มันอยู่แบบอย่างเงี้ยเห็นไหมมันโดนเสา buff ด้วยเนี่ยเห็นไหม stun เป็นแถบครับ <laughs> นี่ เออมันมีผลเหมือนกันนะครับเราเราไม่ต้องดูว่าแพ้หรือชนะครับผมอยากดูแค่ว่า skill เนี่ยนะครับมัน stun ได้ดีแค่ไหนนั่นเอง นะครับอ่ะลองให้มันวิ่งไปแบบมันไม่มีไม่อ่าไม่โดนเสาบ้าง นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง โอ้ฝั่งตรงข้ามเขาดันมาดีมากเลย stun หน่อย นี่นี่โอเคนี่โอเคชัดเจนครับเมื่อกี้ stun แบบเป็นแผงเหมือนกัน เมลิโอดัสนะครับใช้ได้เลยนี่นี่ โหทีมฝั่งตรงข้ามเก่งจัง stun โอ้โหดูดิโดยเฉพาะแพ้ธาตุนะครับธาตุน้ำชากงชากะ โดน stun เยอะครับมันมัน stun แค่สามวิเนาะมันก็เลยอาจจะเห็นยากหน่อยถ้าใครไม่สังเกตอ่าเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เห็นอยู่ว่าติด stun ได้ดี นะครับ stun เนี่ยกลับมาดีแล้วแต่ว่าด้วยความที่ความบางของน้องด้วยแหละนะครับปัจจุบันเนาะทีมน้องเอ่อ status น้องเนี่ยมันก็เก่าแล้วด้วยนะครับทีมที่มีน้องอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องครบนิดนึงนะครับถ้าทีมไม่ครบนี่ก็อาจจะอ่อนแอได้นั่นเอง นี่ไป เล่นกันต่อเลยนะครับตัวทีมนี้มีธาตุธาตุไม้ด้วยโอ้มีม็อบด้วยโอ้ เดี๋ยวม็อบเนี่ยจะไปอยู่ใน ไอ ดี สาม มั้งหรือ ไอ ดี สองนี่แหละนะครับมีม็อบอยู่ตัวหนึ่ง นะครับม็อบเป็นม็อบ hyper max ด้วยเดี๋ยวเราจะค่อยๆรีวิวธาตุไม้ทีละตัวเนาะวันนี้เป็นคิวของน้องดัตนั่นเองนะครับผม ผมขอเอา damage ธาตุไฟไปเสริมหน่อยนึง เมกูมิน ultra เฉยๆ ultra หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยก็ใช้ได้ นะครับ damage มันก็พอใช้ได้เหมือนกันเผื่อใครแบบยังไม่มีกบปั้นอย่างเงี้ยก็ลองปั้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ hyper ได้ครับก็ยังยังเล่นได้อยู่ส่วนถ้าใครมีกบเนี่ยไปสุดได้เลยครับ hyper max ได้เลย ไปเลยน้องดัตน้องดัตวิ่งไปหน่อยวิ่งมาแล้วน้องดัต ชึบชึบ พอมันไม่มีเสาอยู่บนหัวเนี่ยนะครับน้องดัตเนี่ยมันก็เลยอาจจะ skill ไม่แม่นเนาะ เออแล้วก็ความสามารถ hyper ของน้องดัตเนี่ยเขาจะมีฟื้นพลังด้วยทำให้มีสองชีวิตนะครับมีโอกาสฟื้นขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยทีมนี้เขาใช้โอลิเวอร์ด้วยอ๋อ แต่ว่าแต่ว่าเราใช้เป็นเมกูมินครับเมกูมินช่วยเคลียร์ธาตุอ่าพวกธาตุไม้ได้นะครับวิธีการแก้ทาง PVP หมุนเวียนครับถ้าฝั่งตรงข้ามใช้ไม้เยอะเราก็แค่ต้องใช้ไฟเยอะๆ แค่นั้นเลยนะครับชนะธาตุยังไงมันก็ยังดูได้เปรียบกว่า นั่นเอง นี่แต่ว่าตอนนี้ผมธาตุแต่ว่าตอนนี้ธาตุแสงคือหนัก <laughs> ธาตุแสงคือค่อนข้างหนักเลยเนาะตอนนี้ยังโดยเฉพาะบาล็อกเนี่ยหนักมาก ค่อนข้างแก้ทางยากอยู่แต่ว่าเป็นธาตุไม้เนี่ยเราแค่ใช้ตัวธาตุไฟหลายๆตัวแล้วก็สามารถกำจัดได้แล้วนั่นเองนี่เห็นไหมผมมีเมกูมินตัวเดียวครับเมกูมินตัวเดียวยืนอยู่สามตัวสี่ตัวข้างหลังเนี่ยเคลียร์ธาตุไม้ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมากเลยเนาะ นี่เป็นไง นี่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 นะครับแล้วก็เอ่อ มีอาจจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ มันมีผลกับทั้งแผนที่เลยไหมคือทั้ง map เลยไหมทั้งเกมเลยไหมนะครับก็คือต้องบอกว่ามันมีผลเฉพาะเสาเท่านั้นคือถ้าตัว ranger ของเราเนี่ยไปอยู่ในขอบเขตเสานะครับของเสาธาตุเนี่ยมันถึงจะได้รับ buff นั่นเองเมื่อใดที่มันเดินผ่านไปแล้วเนี่ยหรือไม่ได้อยู่ในขอบเขตของเสา buff เนี่ยมันก็จะไม่มีผลอะไรก็คือจะกลายเป็นตัวละครธรรมดานั่นเองเนาะ มันอาจจะได้เปรียบบ้างนะครับในบางกรณีที่แบบเฮ้ยอาจจะยัดกันอยู่หน้าป้อมอย่างเงี้ยแล้วเราสู้ไม่ได้นะครับก็คือเราอาจจะสวนกลับไปได้ถ้ามันเสามันอยู่หน้าป้อมเรานั่นเอง โห โหไมกี้โอ้ยทีมนี้ทีมทีมนี้ตัดแร่ด้วย ตัดแร่หนักมาก อ่ะมีโดนแน่นอนสองชิ้นครับมาลองดูกันก่อน Hyper Max ทั้งทีมอาจจะปล่อยเร็วกว่าผมนะครับแต่ว่าโอเคแหละผมก็มีตัวละครที่หลายๆตัวที่มันเป็น meta เหมือนกัน ชึบชึบชึบดัต stun โทวะหน่อย ดัต stun โทวะได้เปล่า stun ได้เออ ตอนนี้ตัว stun ในทีมผมจะมีเมกุมินนะครับแล้วก็ดัตอีกตัวหนึ่งเนาะ รู้สึกว่า ดัต stun แม่น stun แม่น แม่นมากบอกเลยแม่นมากแต่ว่าตายตายง่ายครับตายง่ายตายง่าย status มันเก่าแล้วเนาะมันตายง่าย แต่ว่าในเรื่องของ stun เนี่ยบอกเลยถ้าจังหวะแบบอยู่กันเยอะๆหรือเกียร์ดีๆทีมดีๆเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกัน เฮ้ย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 ทำไมผมโดนบุก <laughs> ทำไมผมตั้งรับผมไม่ได้ทำไมผมรับไม่ได้เออได้แล้วได้แล้วโอเคเริ่มกลับมาแล้ว นี่เห็นไหมพอมันหลุดนะครับพอมันหลุดไอตัวขอบเขต barrier นี่ออกมาเนี่ยนะครับหลุดจากเสาออกมาเนี่ยมันก็ไม่มี buff แล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นตัว ranger ธรรมดาโอ้ยเนี่ยเห็นไหมมีม็อบยืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็จะได้เปรียบครับ skill ม็อบก็จะแรงขึ้น นี่นะครับฝั่งตรงข้ามมีมีตัวอะไรไหม เอ่อเหมือนจะมีอ่าอะไรนะเซซึนะปะเซเซซึนะหรือเปล่าจากอินุยาชะใช่ไหม โอเคเรามีม็อบจากเพื่อนตัวหนึ่งครับช่วยกัน นี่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  แต่ว่ารอบนี้ครับรอบนี้เนี่ย map map กว้างขึ้นไหม เอ้ยเท่าเดิม map เท่าเดิมครับ map ความกว้างของ map เท่าเดิมแล้วก็พื้นหลังเนาะดูเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเป็นแนวแบบธรรมชาติแนวป่าไม้เนาะ แล้วก็เหมือนพื้นหลังเนี่ย ข้างบน stadium นะครับในใน stadium เนี่ยจะมีคนดูอยู่นะครับเยอะแยะไปเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นมูนโคนี่เซลลี่เลียวนาดนะครับก็จะมีคนดูอยู่ด้วยนั่นเองนี่ เพิ่งผมเพิ่งสังเกตนะว่า PVP หมุนเวียนเนี่ยพื้นหลังมันดูแบบดูสวยมากขนาดนี้เพิ่งสังเกตหรือว่าเป็นเพราะผมชอบสีเขียวหรือเปล่า <laughs> พอดูสีเขียวแล้วมันสบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมา อีกสองตาครับมามาดูกันกับดัชนะครับโอ้ยมีเลมว่าเฮ้ยดัช stun ถึงเลมไหม สามร้อยห้าสิบจุดอ่า stun ถึงเดี๋ยวมาดูกันว่าเลมจะโดน stun บ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับ โอ้แต่บาวล็อกเก้าดาว max เลยเหรอ โอ้โห บาวล็อกเก้าดาว max เลยเหรอ เราจะไหวไหมเนี่ยฟิชเชอร์โอเค น่าจะไหวอยู่ ผมใช้คำว่าน่าจะนะ อาใช้บอสไปด้วยเผื่อช่วยได้สักเล็กน้อยก็ยังดีไปเลย นาฬิกาโป ช่วยบัฟวิ่งหน่อย โอ้โหนาฬิไอไก่ทองฝั่งตรงข้ามปล่อย skill เร็วมาก โอ้โหเกลียดจังหวะนี้มากเลย เป็นจังหวะใช้น้ำแข็งพอดีแล้วอ่าอะไรนะใช้น้ำแข็งบวกกับขีปนาวุธพอดีแล้วบางทีผมกดอมตะไม่ทันตายเป็นแถบจังหวะหน้าป้อมด้วย บอทนี่เก่งจริงนะบอทฉลาดนะแต่บางครั้งนี่คือฉลาดแบบแปลกๆบางครั้งก็ฉลาดมาก โอเคผมน่าจะสู้บาวล็อกเขาไม่ได้ดูดูท่าแล้วแต่ว่าเลมครับสังเกตเลม เลมโดน stun นี่นี่เต็มเลยอ่าฮ่าเป็นไงใครที่เบื่อเลมครับก็ลองเอาดัตมาลองกลับมาใช้ดูก็ได้แต่ตอนนี้ผมจะแพ้บาวล็อกแล้ว <laughs> บาวล็อกมันเก่งไป นี่บาวล็อกไม่มีโดนแน่นอนเนี่ย สู้เขาสู้เขา โหจบแล้วกด item อมตะด้วย ตายหมดเลยทีมผม โอ้ตายหมดเลย โดน damage เยอะเกินไป นะครับเออไม่ไม่ต้องดูผมนะว่าใช้ดัตแล้วแพ้นะครับก็คือผมแค่มาทดสอบว่าดัตเนี่ย skill มันแม่นแค่ไหนมัน stun ธาตุน้ำได้บ้างไหมหลังจากที่ดัตเนี่ยมันมันไม่ โอ พี มันโดน nerf มาแบบจนใช้ไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้เอากลับมาใช้ได้ครับเผื่อใครแบบมีสายพลังตัวเดียวใช้แบบแพอนุบิสตัวเดียวใช้มายากลตัวเดียวอะไรเงี้ยใช้สายพลังแค่ตัวเดียวอยากได้สายพลังเพิ่มนะครับก็เอาตัวดัตเนี่ยเอามาใช้ได้นั่นเองนะครับ ไปตาสุดท้ายครับ ตาสุดท้ายขอเจอธาตุน้ำที่เป็นแนวหน้าหน่อยได้ไหม สักตัวหนึ่ง เลมอีกแล้ว บาล็อกอีกแล้วเขามีบาล็อกกันทุกคนแหละยกเว้นเรา <laughs> จะร้องไห้ <laughs> เขามีบาล็อกกันทุกคนแหละยกเว้นผม โหแล้วอันนี้โดนแน่นอนเยอะไปเยอะไปไหนเนี่ยฮะอ่ะแต่ว่าเขาเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเยอะเหมือนกันลองดูก่อน อ่ะเกมสุดท้ายครับก่อนที่จะปิดคลิปกันเนาะเผื่อใครอยากสนใจตัวธาตุไม้ตัวนี้นั่นคือน้องเมลิโอดัสนั่นเองไปเลย ว่าแต่ผมว่าผมว่าแพ้ว่ะโอ้โหชัดเจน แหมบาวล็อกลงทีตายทั้งแถบแบบนี้มันก็มันก็สมควรแพ้แหละ เมื่อกี้ skill บาวล็อกตัวเดียวครับตุ้มหายเลย <laughs> โอ้ยคุณก็แรงไป บาวล็อก โอ้โหแรงเกินอ่ะ อื อ สะท้อน damage จะใช้ได้เปล่าวะ เออวะ น่าลองนะ น่าแบบลองเอาไปทำดูว่าสะท้อน damage จะสามารถสะท้อนกับบาล็อกได้ไหม แต่ผมว่าคงจะไม่ได้หรอก สะท้อน damage มันได้มันมันมันได้น้อยจริงๆนะครับ แต่ก็น่าน่าลองใช้อ่าลูเดียส ลองเอาลูเดียสกลับมาเล่นดู ยิ่งทีมผมมี combo หยุดเวลา ห้า วิหลายๆตัวด้วยนะครับเผื่อที่แบบจะสวนได้ด้วยการสะท้อน damage เนาะ เฮ้ย ชนะเฉย <laughs> โอเค โอเค ชนะได้ว่านี่ แล้วจังหวะแบบนี้ครับ จังหวะที่ดัตเนี่ยไปยืนอยู่หน้าป้อมฝั่งตรงข้าม แล้วมันมีเสา buff อยู่หน้าป้อมครับ ดัตก็จะ skill แม่นมากๆทำให้โดน stun เนี่ยทั้งหมดเลย นั่นเองนะครับ คือเหมือนกับรอบนี้ธาตุไม้เหมือนเหมือนใส่โดนแน่นอนครับ อ่า แล้วถ้าปกติมีโดนแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยก็จะแม่นขึ้นนะครับ คือแม่นขึ้นไปอีกนั่นเอง นี่ใครมีช่วงนี้ใครมีม็อบ มีม็อบมีเอมิเลีย มีตัวธาตุไม้เก่งๆหลายๆตัวเนี่ยก็คือแบบโชคดีเลย นี่เผื่อแบบใครที่แบบมีตัวเก่าๆเนาะแล้วเอามาใช้ก็เอากลับมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีก็ ก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> ละกันนะครับอ่ะโอเคครับ คลิปนี้สำหรับน้องเมลิโอดัสนะครับ ก็สรุปก็คือ skill แม่นขึ้นเยอะครับ skill ตอนอ่าอยู่ในเสาเนี่ยก็คือ skill แม่นมาก stun คือโดนเป็นแผงเหมือนเดิมและ stun stun เป็นแผงเหมือนเดิมแต่ว่าแต่ว่าแบบน้องก็จะแบบมีความอ่อนแอถึงจะใส่หลบ skill กับต้าน skill ทะลุก็ตามเนาะแต่ว่ามันก็โดน damage ไปเยอะแล้วก็ตายง่ายๆเหมือนกันนะครับแล้วก็โดนสถานะง่ายด้วยสำหรับตัวเมลิโอดัสแต่ว่าถ้าใครอยากได้เสริมๆทีม stun เสริมๆทีมอะ skill กว้างๆนะครับตัวนี้ skill ตั้งสามร้อยห้าสิบจุดอะไปถึงเลมได้นะครับไปถึงบาล็อกได้มั้งเอ้ยไม่ใช่ดิบาล็อกมันยืนสามร้อยหกสิบจุดใช่ไหมมันขาดไปหน่อยนึงนะครับนั่นก็มันมันก็ได้เหมือนกันนะครับแนวหน้าเนี่ยจะได้โดน stun ทั้งหมดเผื่อใครไม่ได้มีสล็อตมีตัว stun ดีๆก็ใช้เมลิโอดัสได้นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอไว้จบแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรหรือเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจะได้รู้ว่ารู้สึกยังไงกันของแต่ละคลิปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ไปเลยครับบ๊ายบายครับผม